มาอัปเดตข่าวคราวในช่วงนี้กับช่องข่าวสุดสัปดาห์ของเรานะครับ อาเซียนเตรียมจัดซ้อมรบร่วมครั้งแรกในทะเลจีนใต้นะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าพลเรือเอกยูโดมาโกโนผู้บัญชาการทหารสูงสุดของประเทศอินโดนีเซีย ระบุเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนว่าประเทศสมาชิก ของสมาคมอาเซียน ทั้ง สิบ ประเทศพร้อมด้วยประเทศติมอร์เลสเตซึ่งเป็นประเทศผู้สังเกตการณ์ เตรียมที่จะจัดซ้อมรบร่วมครั้งแรกนะครับในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ในทะเลจีนใต้ พลเรือเอกมาโกโนกล่าวหลังจากประชุม ของผู้บัญชาการกองทัพ ของประเทศอาเซียนที่เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซียว่าการซ้อมรบร่วมดังกล่าวจะมีขึ้นในทะเลนาทูน่า ทางเหนือในทะเลจีนใต้ และประเทศเมียนมาก็จะเข้าร่วมในการซ้อมรบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พลเรือเอกมาโกโนกล่าวด้วยว่าการซ้อมรบร่วมในครั้งนี้ จะให้ความสำคัญไปที่ความเป็นศูนย์กลางของอาเซียน โดยจะมุ่งเน้นไปที่ความมั่นคงทางทะเลและการให้ความช่วยเหลือ แต่จะไม่มีการฝึกซ้อมปฏิบัติการรบแต่อย่างใดนะครับ การประกาศการซ้อมรบร่วมครั้งแรกของอาเซียนมีขึ้นหลังจากที่สหรัฐออกมาเรียกร้องให้จีนยุติพฤติกรรมยั่วยุในทะเลจีนใต้ หลังจากที่เรือยามฝั่งของจีนเกือบชนเข้ากับเรือลาดตระเวนของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ เมื่อปลายเดือนเมษายนและเหตุการณ์ล่าสุดที่เครื่องบินรบของจีน ได้บินโฉบตัดหน้าเครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ หลายชาติสมาชิกของอาเซียนอาทิเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย และมาเลเซียก็มีประเด็นข้อพิพาทกับจีนเช่นเดียวกัน หลังจากจีนอ้างอธิปไตยเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ ซึ่งรวมถึงพื้นที่บางส่วนในบริเวณเขตเศรษฐกิจจำเพาะ อี อี แซด ของอินโดนีเซียด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในการประชุมสุดยอดผู้นำ ชาติอาเซียนเมื่อเดือนพฤษภาคมบรรดาผู้นำประเทศอาเซียนได้มีการพูดคุยถึงเหตุการณ์ร้ายแรงในทะเลจีนใต้ และการเจรจากับจีนเพื่อจัดทำแนวปฏิบัติในทะเลจีนใต้นะครับเพื่อหวังที่จะลดความเสี่ยงในการขัดแย้งดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นในเรื่องของการซ้อมรบร่วมนะครับของ ประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ เป็นการซ้อมรบร่วมครั้งแรกเลยนะครับ ก็ค่อยมาติดตามข่าวคราวอัปเดตกันต่อไปนะครับ